OHoKids
วันนี้เราอยู่ใน map Grow a Garden กันนะครับ เราจะมาลองปรับเปลี่ยนขนาดตัวละครของเราให้ มีขนาดที่เล็กลงแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะ ตอนนี้เรายังตัวปกติอยู่นะ ขนาดตัวปกติอยู่เลย นี่เทียบกับ NPC อะไรร้านค้านะครับ ในกิจกรรมนี้เลย กิจกรรม Fall Festival นะก่อนอื่นเราจะต้องมี สัตว์เลี้ยงครับ ที่ชื่อว่าโรบินนะครับนี่เจ้าตัวนี้เจ้านกโรบิน แล้วก็เจ้าหมี grizzly bear นะครับ ซึ่งหาได้จากในไข่ของ Fall Egg นะครับ ในกิจกรรมนี้เลย แล้วก็เจ้าโรบินเนี่ยความสามารถเขาก็คือว่า ทำให้เราตัวเล็กลง แค่นั้นเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยทำให้เราตัวเล็กลงอย่างเดียวเลย ส่วนเจ้า grizzly bear นี่ก็ทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้น แล้วก็ ทำให้ผลของเรานะในสวน ผลในสวนของเราเนี่ยติดสถานะ fall ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เริ่มแรกก็เดี๋ยวลองเจ้าโรบินก่อน ผมเซตไว้แล้ว ชึบ เปลี่ยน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 ขนาด <laughs> ดูเทียบกับ NPC ครับ ตัวเล็กครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเลย นี่ความสามารถของเขานะ ประมาณนี้ ลดขนาดเรา decrease ลงมาเลย 10% นะครับ ลดมา 10% จากตัวขนาดปกติ มี 8 ตัวก็ ลดมาเลยครับ หมดเลย 8 ตัวก็โดยรวมๆก็ประมาณ 80% เหลือตัวแค่นี้ ดูสิ เดินตักแตกตักแตก <laughs> แล้วก็เดินช้าด้วยนะ <laughs> กว่าจะเดินไปถึง ดูสิ เดินดึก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 แล้วถ้าเราไปในสวนเราอะ <laughs> โอ้โห ถ้าสวนใครรกๆเนี่ยนะ ตัวเท่าสัตว์เลี้ยงเอง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลอง ตัวใหญ่กัน เดี๋ยวเดินไปที่ NPC ก่อน <laughs> จะเดินไปถึง <laughs> ช้ามาก <laughs> โอเค เอาละ เราจะเป็นตัวใหญ่ละ ผมเซตไว้ที่เบอร์3นี่เจ้าหมี grizzly bear นี่ครับ โอ้โห ด้วยตัวใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าร้านค้าอีกดูสิ ใหญ่กว่า NPC เท่าหนึ่งเลยครับ เกือบ โอ้โห 2 คนต่อตัวเลย ความสามารถก็นี่เลยครับ ทุกๆประมาณ 3-4 นาทีครับ จะทำให้ผลเราติดสถานะ fall mutation แล้วก็เพิ่มขนาดของตัวผู้เล่นนะ 8.3% โดยรวมครับประมาณ 8% ดูเดินครับ เดินไวมาก เพราะว่าตัวใหญ่ ขาใหญ่ ขายาว เดินตึ๊ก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 เลย แต่ทีเนี้ยจะลำบากแหละ ถ้าเราเข้าไปในสวนของเราเนี่ย <laughs> ติด ติด ก็จะลำบากลำบากนะ ถ้าสวนใครโล่งก็สบายครับ ก็เดินกันไป ติดครับ ติด ติด นะ เทียบกับร้านซีช็อป ดูพ่อค้ามองบนเลยอะ <laughs> แซมมองบนเลย แซมบอก โอ้โห ทำไมมันสูงอย่างนี้ ทำไมสูงอย่างนี้ <laughs> ใหญ่เกินไปแล้ว แซมบอก อ๋อ แล้วถ้าเป็นเจ้าตัวเล็กล่ะ เดิน ดูสายตา NPC นะ ดูสายตาแซม <laughs> มองต่ำเลย แซมมองต่ำเลย นะครับ ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ น่ารักเชียว ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ